เจ๊จุก แฉหลักฐานชัดๆ มือพ่นป้ายจราจรกลางกรุง ฝีมือสายน้ำนำทีม จับตาวันนี้ศาลตัดสินคดี หนึ่งร้อยสิบสอง เพจดังเปิดภาพมือพ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ป้ายจราจรเขตพระนคร ฝีมือสามกีบสายน้ำ ตะวันนำทีม จับตาวันนี้โดนศาลตัดสินคดี หนึ่งร้อยสิบสอง คดีแรกจากกรณีช่วงกลางดึกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา มีภาพป้ายจราจร และตู้ควบคุมไฟบริเวณถนนตรีเพชร ใกล้ดิโอลด์สยาม เขตพระนคร กทม ถูกมือดีพ่นสีสเปนเป็นข้อความ หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเกิดขึ้นหลังการพ่นกำแพงวัดพระแก้วของแนวร่วมม็อบ 3นิ้วไม่กี่ชั่วโมง ล่าสุดเพจ Facebook พาดหัวข่าว ได้เปิดเผยกลุ่มที่มาพ่นสีบริเวณดังกล่าว เป็นฝีมือของหน้าเก่าทีมงานเดิม สมาชิกสามกีบทะลุวัง นำโดยสายน้ำ ทะลุถุงตะวันอดข้าวทิพย์ โดยสายน้ำเป็นผู้ที่ลงมือพ่นสำหรับสายน้ำ ทะลุวัง คือ นายนพสิน ตีระยาภิวัฒน์บุตรชายนายมานะตีระยาภิวัฒน์ นักวิชาการด้านสื่อซ้ายจัด ซึ่งสายน้ำเป็นผู้ต้องหาคดี หนึ่งร้อยสิบสอง จากการก่อเหตุฐานเผาพระบรมฉายาลักษณ์ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังมีคดี หนึ่งร้อยสิบสอง จากฐานความผิดอื่นๆอีก ส่วนตะวันอดข้าวทิพย์คือ นางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ ผู้ต้องหาคดี หนึ่งร้อยสิบสอง คดีทำโพขบวนเสด็จ ขณะที่ทางด้าน Twitter เจ๊จุกคลองสาม ได้ทวีตข้อความถึงกรณีเดียวกันระบุด้วยว่า มาต่อเรื่องพ่นสีกันดีกว่าค่ะ ผู้กีบชื่นชม คนที่ปีนขึ้นไปพ่นสีบนป้ายจราจรว่าสุดยอด ที่จริงก็ตัวละครเดิม ไอ้สายน้ำทะลุถุงยาง ซึ่งมันเองไปกับหยกและไอ้เอิญด้วยวันพ่นสีกำแพง จากนั้นมันก็มาพ่นของมันเอง โดยมีตะวันมายืนให้กำลังใจด้วย ข่าวดีคือวันนี้ศาลจะตัดสินคดี หนึ่งร้อยสิบสอง มันคดีแรกนะคะ ศาลจะตัดสินในคดีที่เอาสติกเกอร์ไปติดพระบรมฉายาลักษณ์ ใกล้ๆ แยกนางเลิ้ง ตำรวจใช้รูปภาพจากหลายที่ รวมถึงจากเพจ ราสามสี ซึ่งก็เห็นได้ค่อนข้างชัดว่าเป็นมัน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร สายน้ำยังมีคดีรอตัดสินอีกเยอะ แต่ถ้าโดนวันนี้เลยก็ดีนะคะ ลองเปรียบเทียบรูปวันนั้นดูค่ะ ใช่มันไหม สำหรับคดีสายน้ำนำสติกเกอร์ไปติดที่พระบรมฉายาลักษณ์ ใกล้แยกนางเลิ้งนั้น เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสายน้ำได้พ่นสีสเปน และแปะสติกเกอร์ C A N C E L ล้อ หนึ่งร้อยสิบสอง บนพระบรมฉายาลักษณ์ ซึ่งต้องติดตามว่าวันนี้ศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษาอย่างไร
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ